ขอสักชุดได้ไหม
พี่เคยฟังไหมเคยตอนนี้กำลังมาแรงเลย
อ๋อแบ่งให้โฆษกที่ประกาศครึ่งหนึ่งค่ะ
ไม่มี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 พี่เคยฟังไหม
โอ้โหตาไวมากเลย
ลิซ่าเคยฟังไหม
เรายังไงนะ
How you like that แต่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 เคยฟัง
เพลงเพลงอะไรมีแต่แต่แต่
นี่ นี่ลิซ่าหรือลิซ่าดวงเนี่ย
อ่ะฟังเพลงนี้ครับเพลงเดียวนะจ๊ะ
อ่ะฟังคุณลิซ่าครับ
ลิซ่าขอร้อง Amazing สุพรรณแล้วกันนะครับ เพราะลิซ่าเป็นคนอุดรอยู่แล้ว
นอนน้อยไปเนี่ยอยู่ดีจะพูดอะไรก็พูดเนี่ย
ไปไหมวันจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
ไปไหนอะ
เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกปี
หนึ่งร้อยบาทจากน้องสายพินครับ
เชิญยอดหญิง
ขอบคุณครับ
ครับ
Amazing สุพรรณบุรี เมืองคุณแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตำนานรักสอนเจ้าคุณช้างสุวรรณีอ้วนและแถมยังหัวล้าน
หัวล้าน
อันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี คุณแผนเรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน
ขอบคุณรางวัลสามพันจากน้องสาวด้วยนะครับ
ไปไหมแจ่มจันทร์และไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ตำตำดูไทยทรงดำลำคาญ
ลำแคน
แค่เหรอ
ลำแคน
เฮ้เฮ้
กูกำหักวานตะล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 ะแค่เล่นตะละละเล่นตะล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 ะหนุ่มสาวสวยท้องมาวงลำแคน
ลิ้นดิ
มาล้อมวง
เลี้ยงเหล้าแบนลีเจนซี่
เราสี
เมืองสุพรรณเขาเรียกกันนะบรรหารบุร
เฮ้
ี
เชอะเฮ้ อ่ะไอเซิร์งกับพี่เอหน่อยนะ
เฮ้ย ถ้าเต้นโชว์น้องหน่อยพี่ ผมไม่อยู่ไม่อยู่กับพี่นานมากเลย
เมืองคุณแผนทั่ วทุกแดนกระชอก
กระชอน
ตำนานรักสอนเจ้าขุนช้างสุวรรณี อ้วนละแถมยังหัวล้านอันรัฐพานเศรษฐี
เศรษฐี
ใช้เล่เล่นของ
ไม่มีมาลัยเหรอ
แย่งวันทองชีวีคู่ชีวีคุณแผนเรื่องเล่าขานเป็นตำนานล้ำลือทั่วแดน
อ๋อมีเงินแล้ว ไม่เน้นมาลัยแล้วดิ ใช้หนี้ผมด้วยนะสองพันพี่
เฮ้ยรำคาญ ไปไหมแจ่มจันทร์แล้วไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ตำตำดูไทยทรงดำลำแคนอ่ะแอดมินนะครับช่วยส่งมาด้วยนะครับวันนี้วันเกิดใครครับส่งมาที่แชทผมเลยนะครับด่วนนะครับ
เฮ้ ฮึ
กูกำหักวานตะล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 ะแขนเล่นตะละละละเล่นตะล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 ะ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล้าแบเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหาร บุรี
ละเสริงเสริงเสริง ฮิฮิฮิ ฮึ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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไปไหมแจมแจม
คน จะนะ
จำจัน
เมื่อกี้ร้องเพลงซายอกระแสะกระแสะกระแสะหม้อมาก
สายอ
ซายอกระแสแนโม
อ่า
ฟังน้องชายร้องรู้สึกดีใจ
เออ ดีใจ
น้องชายชอบเพลงที่เราร้อง
ชอบชอบ
อ๋อ
เอาขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หน่อยชาละวันด้วยนะครับ
ชาลาไลชื่อเขาจระเข้
ขอบคุณพี่หน่อยชาละ ขอบคุณพี่หน่อยชาลาไลด้วยนะครับแล้วก็น้องสายพินนะครับที่
โธ่ ครับ
มอบรางวัลน้ำใจมอบให้นะครับขอบคุณนะครับที่
ครับผม
อันนี้ผมแต่งตัวไปนะครับอันนี้ผมแต่งตัวลิซ่าลิซ่า
อะไรลิซ่าเออกำลังกำลังดังเลยนี่
กำลังดังเลยนะครับก็เลยแต่งลิซ่าให้ในกันเวลามัน
โอ้ย
ลิซ่านี่ขอ
น้อยคนแต่งตัวน้อยนะครับอาจจะไม่สวยสวยงดงามนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้ครับเพลงจากเพลงผู้นำทีมงานครับ
อ่า ครับ ครับผม
เพลงเดียวเลยครับ
เอาเพลงเดียวเลยเหรอครับ
ครับผม
โอเค
ครับผม
จัดไป